ภูมิใจที่เกิดเป็นไทย ภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ
สวัสดีครับพี่น้องเมืองมหาสารคาม เสียงนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากรถปันสุขซีซั่นสองนะครับ
ภูมิใจที่ได้อุทิศ ชีวิตเพื่อรับใช้ ภูมิใจ
ในกิจกรรมเพื่อนกันรับไข่
ภูมิใจไทย
เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาลงทะเบียนรับไข่ด้วยกันนะครับ
ที่ได้ทำเพื่อเธอ
กติกาง่ายๆเลยนะครับนำโทรศัพท์ของท่าน มาสแกนไลน์ลงทะเบียนเพิ่มเพื่อน เป็นสมาชิกกับกลุ่มเรารักสารคาม กลุ่มเรารักสารคาม เป็นกลุ่มประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และประสานงานเพื่อการพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามของเราครับ
เราได้
กิจกรรมที่ผ่านมาของกลุ่มเรารักสารคามนะครับ แจก เอ ที เค ร่วมกับแก่นศักดิ์รักสุธี ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยครับ มอบถุงยังชีพ พี่น้องที่ติดโควิด สิบเก้า ประสานงานให้พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามในเรื่องต่างๆ เช่น ขยะ ถนน น้ำท่วม ไฟฟ้า ประปา อื่นๆอีกมากมายครับ ร่วมเป็นสมาชิกกับกลุ่มเรารักสารคาม เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเมืองมหาสารคามของเรานะครับ
ภูมิใจที่เกิดเป็นไทย ภูมิใจที่ได้ทำ ภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ